สวัสดีค่ะ วันนี้ Dharmajohn จะมาแนะนำเต็นท์มุ้งอเนกประสงค์นะคะ รุ่นนี้เหมาะมากๆกับหน้าร้อนและสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ แนะนำรายละเอียดกันก่อนนะคะ ขนาดของเขานะคะ จะอยู่ที่กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ยาวที่ สองร้อยสิบ เซน แล้วก็สูงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ อ่า จะกว้างแล้วก็ยาวนอนสบายมากๆเลย สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเต็นท์มุ้งโปร่งทั้งหลังแบบนี้นะคะ เหมือนที่เห็นในวิดีโอเลย ส่วนด้านนี้ก็จะมีปลั๊กไฟนะคะ มีปลั๊กไฟไว้ให้เหมือนกับเต็นท์ Dharmajohn ทุกๆรุ่นนะคะ อ่า ประตูเข้าออกสะดวก เพราะรุ่นนี้เนี่ยมีกันถึงสามประตูเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นประตูฝั่งตรงกันข้ามกัน ส่วนถ้าเกิดว่าเวลาเอาไปนอนในพื้นที่แคบอย่างเช่นในกุฏอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้าออกทางปลายเท้าได้นะคะ นี่มีประตูอีกหนึ่งประตูด้านปลายเท้าตรงนี้เลยนะคะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ เข้าออกได้เลย สามประตูแบบนี้ค่ะ อ่า ของเต็นท์ Dharmajohn สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมดสามสีนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีใกล้ๆก่อน อ่า สีนี้นะคะคือสีเขียวขี้ม้าค่ะ อีกสองสีที่เป็นสี original ก็คือสีกลักกับสีแก่นขนุนนะคะ อ่า รุ่นเต็นท์มุ้งอเนกประสงค์เนี่ยมีทั้งหมดสามสี สีขี้ม้าที่โชว์อยู่ในวิดีโอนี้ แล้วก็สีแก่นขนุนเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็สีกลักดำเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ โอเค เสาของเขานะคะ รุ่นนี้จะเป็นเสาไฟเบอร์ค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ สำหรับเสาไฟเบอร์ Dharmajohn เนี่ยเราใช้ไฟเบอร์ที่เกรดดีเหนียวแล้วก็ทนทานนะคะ อ่า ส่วนตัวตะขอเนี่ยก็ใช้อย่างหนาอย่างดีเลย อย่างที่เห็นอย่างนี้เนาะ เนี่ย อ่า จะเป็นตะขอเกี่ยวๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสอดนะคะ อ่า ตัวผ้าเนี่ยเป็นผ้าล่มไนลอนนะคะ ก็คือจะสามารถกันน้ำได้นะคะ ตัวหลังคาเขาเนี่ย ส่วนพื้นนะคะ เราใช้เป็นผ้าออกฟอร์ดหนา แบบนี้เลยนะคะ อ่า กันน้ำก็คือน้ำจะไม่ซึมเข้านะคะ ตัวพื้นของเขาเนี่ยกันน้ำมาอย่างดีนะคะ อ่า โอเค ให้ดูคร่าวๆกันก่อนสำหรับรุ่นนี้ อุปกรณ์ที่มาให้พร้อมกันกับเต็นท์นะคะ ก็คือจะมีกระเป๋านะที่มีสายทั้งสะพายแล้วก็ถือได้มาแบบนี้นะคะ มาพร้อมสมอบกอย่างหนาเลยอย่างนี้นะคะ สี่ตัวด้วยกัน เอาไว้ปักที่มุม มุมตรงนี้นะ เวลาถ้าเกิดเราไปกางในพื้นดินอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถยึดสมอได้เลย ด้านข้างก็จะมีวิธีการเสียบหมุดให้ดูด้วยว่าทำอย่างไรนะคะ ส่วนท่านไหนที่ไม่ถนัดสามารถเข้าไปดูในวิดีโอวิธีการกางเต็นท์ Dharmajohn ได้เลยนะคะ จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นว่าเวลากางเต็นท์ Dharmajohn เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง อ่า ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับเต็นท์มุ้งอเนกประสงค์ Dharmajohn ทั้งสามสีค่ะ ขอบคุณค่ะ